เอาละ เดี๋ยวครูจะสอนวิธีการใช้สมบัติ การแจกแจง ในการทำโจทย์ ทศนิยมนะคะลูก มาดูตัวอย่างที่ครูจะให้นะคะ อย่างเช่น ข้อ 1 สมมุติว่าเขาให้เป็นลบ 3.6 คูณกับลบ 7.25 บวกกับลบ 3.6 คูณกับ 9 จากโจทย์ข้อนี้ลูกจะสังเกตเห็นว่า ตัวนี้จะเป็นตัวแจกแจงของลูกก็คือ 3.6 นะคะ สังเกตได้ไงมันจะเป็นตัวเลขที่เหมือนกันนะคะ ดังนั้นลูกก็ดึงตัวนี้ออกมาอยู่ด้านนอก มันเป็นตัวแจกแจงอยู่ด้านหน้านะคะ ดังนั้นเราก็ดึงตัวแจกแจงนี้เอามาไว้ด้านหน้า ดังนั้นตรงนี้ก็จะกลายเป็นลบ 3.6 คูณกับด้านใน ด้านในมีตัวอะไรบ้างนะคะ ก็ตัวนี้กับตัวนี้เดี๋ยวครูไล่สีนะคะ มันจะเหลือตัวนี้ที่เป็นสีชมพูกับตัวนี้บวกกันนะคะ ซึ่งก็จะได้ว่าลบ 7.25 บวกกับ 9 จากนั้นลูกก็ดำเนินการในวงเล็บตรงนี้นะคะ ตัวมากตั้งลบด้วยตัวน้อยก็คือเอา 9.00 บวกกับ 7.25 ต่างพวกกันต้องหักล้างนะคะ คือลบกันนั่นเอง ตรงนี้ก็คือลบกัน แต่เราเขียนเครื่องหมายบวกเหมือนเดิม ทำการยืมให้เรียบร้อยนะคะ ตรงนี้ก็จะกลายเป็น 10 อันนี้จะเหลือแค่ 9 ตัวนี้ให้ไปเหลือแค่ 8 10 ลบ 5 ได้ 5 ตรงนี้ 9 ลบ 2 ได้ 7 8 ลบ 7 ได้ 1 และตรงนี้จะได้ค่าบวกออกมา เอาผลลัพธ์ที่ได้ตรงนี้นะคะลูก ไปแทนค่าในวงเล็บตรงนี้ เขียนแทน ดังนั้นตัวนี้คงเดิมไว้คือลบ 3.6 คูณกับชุดนี้ก็คือผลลัพธ์ที่ได้ของในวงเล็บนี้ก็คือ 1.75 ผลลัพธ์เราต้องทำการคูณกันวิธีการคูณ ตรงนี้ ครูขอคูณด้านล่างมาแล้วกันนะคะ ก็จะกลายเป็น 175 คูณกับ 36 6 5 30ทด3 6 7 42 เป็น 45ทด4 6 1 6 เป็น 10เอาแม่ 3 คูณ 3 5 15ทด1 3 7 21 บวก 1 เป็น 22ทด2 3 1 3 บวก 2 เป็น 5 บวกกัน ส่วนนี้ก็จะได้ 0 0 10ทด1ตัวนี้เป็น 3 และอันนี้เป็น 6 มาเช็คทศนิยมอีกครั้ง ตรงนี้เป็นทศนิยม 2 ตำแหน่ง อันนี้เป็นทศนิยม 1 ตำแหน่ง ดังนั้นผลลัพธ์ที่ได้ต้องกลายเป็นทศนิยม 3 ตำแหน่งนะคะ 1 2 3 จุดนะคะ และตรงนี้คือลบคูณบวก จะได้ลบ ผลลัพธ์ที่ได้จึงเป็นลบ 6.300 ตรงนี้ไม่มีความหมายตอบเพียงแค่นี้นะคะลูก